ผัดกะเพรารสมือเมียจะธรรมดาได้ยังไงมันคืออะไร
มันคืออะไร อาหารเป็นตัวของเรา
น่าอร่อย
กะเพราที่ใช้จะเป็นกะเพราควายก็คือกะเพราที่ใบใหญ่มาก ทานวันนี้รสมือเมียออกกองอีกแล้วนะครับอาหารวันนี้ก็ยังคงเป็นมังก็ยังอยู่ในพรรษานะครับ เมนูแรกของเราในวันนี้เป็นวุ้นเส้นผัดใบกะเพราหน่อไม้หมูสับเจ
ผัดวุ้นเส้นเราก็ต้องมีวุ้นเส้นแช่น้ำเอาไว้เส้นนุ่มก่อนเอาไปผัดแล้วก็มี
หน่อไม้ฝอย
ฝอยต้มในน้ำเกลือโอเค
แต่ ตาสมาร์ทเชฟ
ก่อนจะนำไปปรุงอาหารต้องเอาไปล้างเอาไปต้มเพราะว่า
ก็เพราะว่า
ไล่กลิ่นแล้วก็ต้มให้มันสะอาดขึ้นหน่อไม้ปี๊บหรือหน่อไม้ดองเนี่ยนาต้องต้มให้ดีนะเพราะว่าไอ้ที่เขาเคยมีกรณีที่กินหน่อไม้ปี๊บแล้วตายเขาเรียกว่า Clostridium botulinum แบคทีเรียตัวนี้มันอยู่ในดินเพราะฉะนั้นไอ้พวกหน่อจากดินหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าอุณหภูมิมันไม่ถึงอ่ะ
เพราะฉะนั้นทำให้สุกอีกทีก่อน
ตายได้ใช่
รู้ไว้ใช่ว่ารู้แล้วทำดีกว่าปลอดภัยไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเตรียมพริกหั่นกระเทียมใส่ลงไปในเครื่องช่วยปั่นขนาดพกพาของเราจิ๋วแต่แจ๋วพร้อมแล้วลุยเลย และนี่คือผลงานที่น่าภาคภูมิใจของน้องที่ขาดไม่ได้คือใบกะเพรา
ใบกะเพรา
ค้าจะชอบกะเพราควายมันได้ปริมาณ
เด็ดใบกะเพราเตรียมไว้ให้พร้อมเมนูมังไม่ใช่เจกินกระเทียมได้ผัดพริกกระเทียมของเราให้
กินกระเทียมได้
หม
หอมู
สับ plant based
แล้วใส่หมูสับ plant-based ลงไปผัดหมูสับเจ้านี้เป็นหมูสับเนื้อดีผัดแล้วไม่เละแนะนำให้ลองใช้ดูแล้วจะติดใจผัดต่อไปเรื่อยๆจนเนื้อหมูสับสุกสีสวยแล้วใส่หน่อไม้ที่ต้มพักไว้ผัดให้เข้ากันขั้นตอนต่อไปปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเจเหยาะน้ำตาลนิดผงเห็ดหอมหน่อยให้ได้รสชาติตามใจชอบ
แล้วจะติดใจ
ขั้นตอนต่อไปใส่วุ้นเส้นลงผัดคลุกเคล้าให้ทั่วข้อควรระวังคือน้ำต้องถึงเพราะวุ้นเส้นดูดน้ำเก่งมากปิดท้ายด้วยการใส่ใบกะเพราจะมากจะน้อยแล้วแต่ชอบเลยเสร็จแล้วง่ายมากน่าร่อยนี่
น่าอร่อยนี่
กะเพราที่ใช้จะเป็นกะเพราควายก็คือกะเพราที่ใบใหญ่มากความหอมหรือว่า ความเป็นกะเพราก็ไม่ต่างจากกะเพราไทย ไม่รู้อันไหนไทยอันไทยแท้หรือไทยไม่แท้ นะฮะ แต่อร่อยทั้งคู่บอกเลยนี่ ช่วงเวลาเบรกพักกลางวันของกองถ่ายเนี่ยถือว่าเป็นเวลาที่เราเฝ้ารอเพราะว่า <laughs> เราจะได้กินอาหารรสมือเมีย อาหารเป็นตัวของเรา จึงมีคุณค่ามากเพราะมันจะเยียวยา ความเหนื่อยล้าในแต่ละวันในการทำงาน วุ้นเส้นดีมากเพราะว่าเป็นวุ้นเส้นท่าเรือเมืองกาญ
และอีกหนึ่งเมนูในวันนี้ก็คือ
ผัดดอกกระหล่ำข้าวโพดอ่อน
เป็นเมนูที่ทำง่ายสุดๆหั่นดอกกระหล่ำข้าวโพดอ่อนเป็นชิ้นพอดีครับปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมเจแล้วเอาลงผัดในกระทะให้สุก แล้วปรุงรสด้วยซอสเจอีกนิดโรยพริกไทยอีกหน่อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับทาน
กระหล่ำดอกข้าวโพดดีดี ข้าวโพดก็ กรอบ เนื้อหมูสับเจก็ดีนะ เป็นของยี่ห้อ
มิตรอวตาร
นะครับ ช่วงนี้การกินเจกินมัง เปลี่ยนไปตรงที่ว่า วัตถุดิบในการทำอาหารไม่ได้มีแค่ เต้าหู้อย่างเดียว ถ้ามองในมุมที่บอกว่าเปิดโอกาสให้คนที่อยากจะ กินเจหรืองด กินเนื้อสัตว์กินง่ายขึ้น มันเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์นะ บางคนกินมังทั้งชีวิต โอ้เขาถือว่าเขาก็เสียสละมากนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่างเราก็ตั้งปณิธานว่า เข้าพรรษาทีหนึ่งกินทีหนึ่ง ปีละครั้งก็คือ3 เดือนนะฮะ ไม่ได้เพิ่งมากินตอนที่เขามี เนื้อสัตว์แบบ plant based แบบ Beyond Meat พวกนี้นะสมัยก่อนก็ยังหากินยากด้วยซ้ำไปแต่ก็ไม่เคยทำไม่ได้นะเพราะมันอยู่ที่ความมุ่งมั่นตั้งใจของเราใดๆก็คือ ทำอะไรก็ได้ถ้าทำแล้วมีความสุขกินอะไรก็ได้ ถ้ากินแล้วมีความสุขทำที่ชอบทำที่สบายใจ แต่ใดๆรสมือเมียอร่อยมาก โดยเฉพาะตรงที่ กินโดนใบกะเพราเนี่ย มันดีจริงๆ อุ้ยลืม เอาให้นี้มา กลัวจะ ไม่ฟิน จริงไม่ต้องใส่ก็ได้นะฟินแล้ว อันนี้มันเหมือน น้ำพริกแบบ กระเทียมเลย ประมาณอย่างนั้นนะ เน้นหนักไปที่กระเทียมแล้วก็กระเทียมกรอบๆเงี้ย แซ่บแล้วแซ่บอีก สุดยอดรสมือเมียอร่อยทุกมื้อ
ได้แรงอกผู้กินกับ